วิธีการเช็คบัญชี Facebook ของเราว่าปัจจุบันบัญชี Facebook ของเรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องไหน คอมพิวเตอร์เครื่องไหน มีแท็บเล็ตเครื่องไหนที่ยัง login ค้างไว้ ในการ login เข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของเราให้เรามาเช็คตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าตรวจเช็คยังไง ตรวจเช็คตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอ home โทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Vivo ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Facebook นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่เส้น3เส้นมุมบนค่ะ มายังหน้านี้นะคะไปที่ไอคอนการตั้งค่ามุมบนแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะไปที่คำว่าดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ไปที่หัวข้อรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หัวข้อตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบนะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะเข้าไปที่ Facebook ของเรานะคะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ไปที่หัวข้อกิจกรรมการเข้าสู่ระบบของบัญชีนะคะ อุปกรณ์ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ปัจจุบันที่กำลังเข้าสู่ระบบอยู่ตอนนี้นะคะ ที่มีตัวหนังสือเขียวๆตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเข้ามาทำการตรวจเช็คในหัวข้อการเข้าสู่ระบบอื่นๆนะคะ ให้เราทำการตรวจเช็คดูนะคะว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะคะโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนนะคะ ที่ไม่ใช่ของเรานะคะ แต่ในตัวอย่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้จัดเองทั้งหมดนะคะ ถ้าของใครนะคะมีคอมพิวเตอร์เข้าสู่ระบบนะคะ แท็บเล็ตเข้าสู่ระบบนะคะ ซึ่งเราไม่เคยเข้าเลยนะคะ ให้เราสงสัยเลยนะคะว่ารหัสผ่าน Facebook ของเราอาจจะมีคนอื่นรู้จักนะคะ ถ้าไม่ใช่อุปกรณ์ของเรานะคะ จะพาไปนำออกนะคะ จะทำการยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จากนั้นนะคะให้เราติ๊กเลือกไปที่เลือกอุปกรณ์เพื่อออกจากระบบแบบนี้นะคะ ให้เราเข้ามาทำการเลือกนะคะ ว่าอุปกรณ์ไหนไม่ใช่ของเรานะคะ ให้เราติ๊กเลือกไปแบบนี้นะคะ จากนั้นแตะไปที่คำว่าออกจากระบบได้เลยค่ะ คุณแน่ใจใช่ไหม คุณจะไม่อยู่ในระบบอุปกรณ์ที่เลือกไว้อีกต่อไป แต่ออกจากระบบนะคะ จากนั้นนะคะ ย่อหน้าจอออกไปเอารหัสผ่านนะคะ ที่ระบบส่งให้มาที่อีเมลนะคะ กดค้างไว้คัดลอกนะคะ ย่อหน้าจอนะคะ ออกไปวางนะคะ แต่ดำเนินการต่อค่ะ ออกจากระบบอุปกรณ์ที่เลือกไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ